BG Goal นี้ครับเราพาทุกท่านมาที่สนามแพสสเตเดียมครับไปชมเกมฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีก สิงห์ท่าเรือครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเดอะแรปปิดบางกอกกล๊าส FC เกมนี้ก็แฟนคลับของ BG ก็ตามมาให้กำลังใจกัน เหมือนเช่นเคยครับ แล้ววันนี้เนี่ยก็เป็นการกลับมาพบกับต้นสกัดเก่าครับสำหรับทางด้านซารุตะฮิโรโนริครับ BG วันนี้ครับก็มีการเปลี่ยนแปลง ในส่วนของตัวผู้เล่นพอสมควรครับเพราะว่ามีเกมให้ลงเล่นหลายต่อหลายนัดต่อจากนี้ครับ rotation นักเตะครับแต่ตัวหลักอย่างดาโก้ทาเซฟสกี้ยังลงสนามช่วยทีมเหมือนเดิมครับ เริ่มเกมเนี่ยเป็นทีม BG ครับบุกจากขวาไปซ้ายก่อนเลยครับ แต่จังหวะได้ลุ้นแรกนี่เป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านครับซารุตะ แม่ ได้กดด้วยขวาลูกนี้ครับนฤทธวีกุลยังไม่เผลอครับ ทุบบอลทิ้งออกไปได้ BG มาลองยิงฟรีคิกลูกนี้ครับปิยชาติธรรมพันธ์ก็ยังไม่เข้ากรอบครับ จังหวะได้ลุ้นทำประตูยังเป็นของ BG ครับจังหวะ half volley ลูกนี้ครับชาตรีฉิมทะเลครับ ยังมีตรงตัวของณัฐพลอยู่ครบครับ จังหวะเติมเกมรุกของสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วลูกนี้ครับแม่ ได้ลองยิงไกลครับ แต่บอลมันก็ยังไม่เข้ากรอบครับ สิงห์ท่าเรือครับ ตอบโต้มาเป็นจังหวะยิงไกลของทางนั้น คิมกินโซครับลูกนี้ BG นี่ต้องบอกว่ามี จังหวะโต้ทางด้านเจ้าบ้านตลอดครับลูกนี้ชาตรีลองยิงไกลครับก็ยังไม่เข้าโฟกัสครับ จังหวะฟรีคิกของปิยวิทย์จันทร์พุทธลูกนี้ครับแม่ จะลักไก่ยิงเสียบเสาแรกครับนั้นฤทธวีกุลไม่ลงครับ ปาดบอลทิ้งออกหลังไปได้ครับ จังหวะรุกของทางด้านสิงห์ท่าเรือลูกนี้เกริกฤทธิ์แม่กดด้วยซ้ายเลยครับนฤทธิ์ก็ยังไม่พลาดครับ จังหวะบอลสั้นของสิงห์ท่าเรือลูกนี้ครับลองยิงไกลแม่ ก็ยังไม่เข้ากรอบครับ ปิยวิทย์จันทร์พุทธ จบครึ่งแรกยังไม่มีทีมใดทำประตูกันได้ครับเสมอกันอยู่0-0ครับ ครึ่งเวลาหลังนี่เป็นสิงห์ท่าเรือครับเริ่มต้นขึ้นมาแล้วก็ได้ลุ้นเลยครับจังหวะยิงของซารุตะลูกนี้ครับนริศนี่ดักทางรับไปได้เลยครับที่เสาแรก ไปถึงจังหวะนี้ครับโมนิวะพยายามจะบังบอลแต่จังหวะสุดท้ายนี่โอ้โหนริศครับ โอ้โหยัง บล็อกลูกนี้ไม่ทันแล้วเหมือนไปปะทะกับผู้เล่นของสิงห์ท่าเรือครับ โอ้โหบริเวณหัวนี่ต้องบอกว่าเจ้าเต้ยนี่เจ็บเลยครับจังหวะยิงไกลลูกนี้ของสิงห์ท่าเรือ ก็ยังไม่เข้ากรอบครับ จังหวะเจาะแนวรับของคู่ต่อสู้เข้าไปยิงนี่ต้องบอกว่าทั้งสองทีมยังทำได้ไม่ดีนะครับ จังหวะลุ้นฟรีคิกของปิยชาติลูกนี้ก็ยังไม่เข้าเป้าครับ ได้ลองยิง2ครั้งเลยครับปิยชาติธรรมพันธ์วันนี้ จนมาถึงนี่ครับจังหวะรุกของทางด้านสิงห์ท่าเรือครับ โหกึ่งยิ่งกึ่งผ่านมาแล้วนะฤทธิ์ปัดออกมาครับแต่ว่ามาเข้าทางเกิกฤทธิ์ครับ โอ้โหกดด้วยขวาเต็มข้อเสียบเสาแรกเข้าไปเลยครับเกิกฤทธิ์ทวีการ นี่ครับดูกันอีกครั้งครับเกิกฤทธิ์เก็บตกบอลจังหวะ2ได้ครับแหมแล้วสับด้วยขวาเลยครับ บอลเสียบเสาแรกเข้าไปครับ เป็นประตูแรกของทีมเจ้าบ้านครับขึ้นนำไปครับนาทีที่62สิงห์ท่าเรือครับขึ้นนำ BG ไปแล้วครับ หลังจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่า BG พยายามที่จะ ทวงประตูคืนครับแต่ต้องมาโดนประตูที่2จากจังหวะนี้ครับโอ้โห ชิมคืนโชว์ครับรับบอลมาจากซารุตะแล้วก็เจ้าตัวนี่ปั่นเสียบเสา2เข้าไปเลยครับ จับบอลได้นี่แล้วเจ้าตัวบอลใกล้ตัวด้วยครับแต่ปั่นด้วยขวาแม่ เสียบเสา2นี่นริศพยายามจะพุ่งไปสุดตัวแล้วครับ แต่ไปไม่ถึงครับประตูที่2ของเจ้าบ้านครับสิงห์ท่าเรือ 2-0 ครับ BG ต้องบอกว่าหลังจากนั้นเนี่ยปูพรมบุกหนักเลยครับแล้วก็จังหวะนี้ครับ ได้ประตูตีตื้นครับจังหวะเต็มมุมของสุภเสกก็เป็นชาตรีจิมทะเลครับขึ้นมง เน่งๆเลยครับ เข้าประตูไปครับ1-2ตามมาครับในช่วงท้ายเกมครับชาตรีจิมทะเล เวลายังเหลือครับ หลังจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเกมรุกเป็นของ BG อยู่ข้างเดียวเลยครับจังหวะเปิดเข้ามาของดาโก้ลูกนี้โอ้โห ไม่มีใครสะกิดถึงบอลครับแล้วบอลเนี่ยมันหลุดเสาสองออกไปเพียง นิดเดียวครับ ช่วงทดเวลาเจ็บนี่โมบีจีบอมหนักเลยครับแล้วบอลยาวลูกนี้ครับโอ้โห โกชิโอคุโบะ พยายามจะเข้าถึงบอลครับแต่สุดท้ายนี่ทำประตูไล่ตามตีเสมอไม่สำเร็จครับหมดเวลาการแข่งขันครับสิงห์ท่าเรือเปิดบ้านเอาชนะบางกอกกล๊าส FC ไป 2-1 ครับ
ก็วันนี้ครึ่งแรกเราทำได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการครอบครองเกมนะครับ ส่วนครึ่งหลังเนี่ย เราปล่อยให้คู่ต่อสู้โดยเฉพาะริมเส้นด้านข้าง มีโอกาสเปิดเข้ามาข้างในได้บ่อยครั้ง ซึ่งเราซักซ้อมมาแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการป้องกันด้านข้าง ก็ยังปล่อยให้ เขาใช้จุดแข็งตรงนี้ได้นะครับ ก็ เสียดายนะครับที่เราไม่ได้แต้มสำคัญโดยเฉพาะนอกบ้านนะครับ ก็พยายามจะปรับปรุงแก้ไขตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวผู้เล่นคุณภาพผู้เล่นนะครับผมก็ โดยเฉพาะครึ่งหลังเนี่ย การป้องกันด้านข้างค่อนข้างจะหละหลวมด้วยครับผม